สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอน การดูเดือนโชคด้วยตัวเอง อย่างวันโชคเนี่ยเรามีอยู่แล้ว เรามีนี่วันโชคเนี่ยตรงนี้เราจะเก็บไว้ไปเลยเห็นไหมนี่ วันโชคเนี่ยแม่นมาก ตรงตรงเลยนะ เราทำสถิติแล้ว มันตรงมากเลยตรงกับตัวเรา เราดูถูก เคยถูกลอตเตอรี่ใหญ่ๆอะรางวัลที่5อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารางวัลที่5เราก็จะดูจากดวงก่อนนะ ดูจาก7ตัวก่อนนะว่ามันมีโชคไหม มันมีโชคแล้ว ถ้าเราดูตรงนั้นดูว่ามีโชค เอาวันตรงนี้ พอเราดูแล้วว่ามันมีโชค เอาวันตรงนี้ไปซื้อได้เลย ของแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะมี12นักษัตริย์เนี่ย แต่ละปีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนี่เราทำแล้วเราเก็บไว้เลย เนี่ยเก็บไปนานมากจะ20ปีแล้วมั้งเนี่ย เราทำสถิติมาแล้วนะ จะ20ปีแล้วตรงเนี้ย ใช้ตรงนี้มาโดยตลอดแล้วเนี่ย มันจะมีวันโชคของแต่ละคนของแต่ละปีเห็นไหมเนี่ยดูตรงนี้ได้เลยของวันโชคโอเคอะ วันโชคของคนเกิดแต่นักษัตริย์นะอะ เห็นไหมเอาตรงนี้เก็บไว้ดูได้เลย และส่วนเดือนโชคเนี่ยเรามาดูตรงนี้เลยเราจะสอนนะ ตรงนี้คือมันง่ายไม่ยากง่ายๆเอาต้องรู้เราก็ต้องรู้วันเกิดของเราเปิดปฏิทินไทยนะ เราจะต้องนับจากปฏิทินไทยนะ เปิดปฏิทินไทยก่อนว่าวันเดือนปีเกิดเราเนี่ยมันตรงกับเดือนอะไรปีอะไรมันต้องตรงตรงนี้เลย เอาเราไม่เอาตามสากลนะ ตามสากลเนี่ยเราจะตรงนี้มันจะเปลี่ยนตามข้างขึ้นข้างแรมเห็นไหม เนี่ยค่ะมันเก่ามันขาดหมดแล้วนะมันจะ20มัน20ปีแล้วมั้งเนี่ยมันเริ่มเห็นไหมเอาเทปมาปัดติดไว้เนี่ยเดี๋ยวไปเมืองไทยนะเดี๋ยวกลับไทยเนี่ยจะไปซื้อมาใหม่เล่มใหม่มันออกแล้วนี่มันอยู่พศ6อะไรล่ะมันถึงพศ60เห็นไหมนี่พศ60ตรงนี้มันปีนี้65แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยก่อนตรงนี้ก็มีขายแถวเราไปซื้อแถวพาหุรัตแถว ตรงนั้นนะพาหุรัตมันจะมีขายจะเป็นย่านของคนจีนนะมันจะมีขายทุกอย่างเลยเกี่ยวกับ หนังสือพวกโหราศาสตร์ไทยพวกอะไรตรงนี้ค่ะมันมีเยอะเลยซื้อของแถวนั้นแหละ นะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะมาเริ่มกันเลยนะจะไม่ต้องยาวนะว่า ของนี้ ของน้องคนนี้เขาเกิดวันพุธ น้องคนนี้เขาเกิดวันพุธน้องที่25มกรา25มกรา2532นะ2532ตรงกับวันพุธเขาเกิดตอนเที่ยงพอดีเลยอย่างคนที่เกิดวันพุธเนี่ยมันจะมี2อย่างถ้าเกิดหลัง6โมงเย็นเนี่ยเราจะใช้พุธกลางคืนถ้าพุธกลางคืนนับทักษาจะใช้ เลข8คือเลข8นับอายุนะแต่ถ้าพุธกลางวันก็ใช้เลข4เป็นแทนตัวคือเลข4นะพุธกลางคืนคือเลข8อย่างน้องคนนี้เขาเกิดวันพุธเดือน2ตกวันพุธคือเลข4เดือน2ก็คือเลข2นะเพราะเกิดเดือน2ปีมะเสงเนี่ยนับแล้วมันคือตรงกับเลข6นะถ้างั้นตรงเนี้ยของน้องคนนี้เขาเกิด น้องคนนี้เกิดวันที่25 มกราคม 2532 ตรงกับวันพุธเดือน2ปีมะเสงแรม4ค่ำ แรม4ค่ำเกิดวันพุธก็ใช้เลข4เลข4ตั้งตรงนี้เลยเลข4ส่วน ตรงนี้ฐานตรงนี้คือฐานวันเกิดฐานวันเกิดนะฐานวันเกิดฐานเดือนเกิดฐานปีเกิดแล้วก็ฐานบวกเห็นไหมฐานบวกมาบวกกันเกิดวันพุธก็เราก็ตั้งอย่างนี้เลยวันพุธวันนะมันมี7วันเราก็จะไม่เกิน7วันเพราะเกิน7วันก็ต้องเริ่มต้นใหม่คือ1 2เขาเกิดวันนี่ดูตรงนี้ง่ายๆ4เขาเกิดวันพุธคือเลข4 4 5 6 7 1 2 3เพราะ4เขามีแล้วนับแค่3พอส่วนเขาเกิดเดือนเดือนเนี่ยมันมี12เดือนแล้วก็ใช้12ฐานนะ เกิดเดือน2ก็นับอย่างนี้เลย2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1เพราะเลข2มันอยู่ตรงนี้แล้วก็คือเริ่มต้นใหม่1เพราะเกิดเดือนเขาเกิดนับได้ปีมะเสงมันเลข6ก็นับตรงนี้เลยว่า6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5ก็เอาไอ้3ฐานเนี่ยมาบวกลบกันถ้ามันบวกแล้วมันเกินตรงนี้มันบางฐานมันเกิน12ต้องให้เอา12ไปลบนะ คือจะทุกอย่างจะไม่เกิน12ถ้าเกิน12ก็12ไปลบลบแล้วยังเกินอีกก็ต้องลบอีกครั้งหนึ่งให้มันเหลือห้ามเกิน12ได้แค่12โอเคนะตรงนี้เขาลบพี่ตรงนี้เราลบออกมาแล้วมันก็ได้12ลบตรงนี้ดูนะว่าเราลบผิดหรือเปล่านะ ลบตรงนี้มันลบลงมาเนี่ย4บวก นี่นะ4บวก2บวก6เนี่ยมันได้12พอดีเลยมันไม่เกิน เลยตรงนี้มันบวกไปแล้วมันเกินพอมันเกินแล้วก็12มาลบ12มาลบแล้วมันเหลือนี่นะลบตามนี้เลยเหลือ3เหลือ6เอาแต่ละช่องมาบวกกันนะทุกอย่างมาบวกกันหมดเลย เนี่ยคือแต่ละช่องเนี้ยค่ะตรงนี้ค่ะแต่ละช่องมาบวกกันนะบวกกันถ้ามันเกิน12ให้เอา12มาลบ ค่ะ เนี่ยนะขีดให้ดู ถ้าเกิน12เอา12ลบนะคะถ้ายังเกินอีกก็ลบอีกลบอีกจนกว่ามันจะไม่เกิน12นะ นี่มันลบมันบวกมาแล้วบวกแล้วบวกนี่นะ เนี่ยบวก3ฐาน บวก3ช่องค่ะบวก3ช่อง ห้ามเกิน12ห้ามเกิน12ถ้าเกิน12นะถ้าเกิน12เอา12มาลบ ถ้าเกิน12เอา12มาลบค่ะ ปากกาไม่ค่อยติดถ้าเกิน12เอา12มาลบนะ12ลบแล้วจะเหลือเท่าไหร่ก็นี่เลยลบแล้วมันเหลือประมาณของเขาได้เนี่ยได้13ได้12 3 6 9 5 8 11 10 12 2 4 6ลบอันนี้เราลบมาแล้วคือจะได้แบบมันจะได้เร็วอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรางั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวนะตรงนี้ลบทุกคนลบเป็นบวกลบคูณหารเป็นกันอยู่แล้วก็ลบทั้ง3ฐานนี่เลยนะฐานวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเนี่ยค่ะเอามาบวกแต่ละช่องมาบวกลบกันนะคะบวกลบกันได้อะไรแล้วก็นี่ นะบวกลบกันค่ะบวกลบกันแต่ละช่อง เห็นไหมบวกลบกันแต่ละช่องห้ามเกิน12จำไว้ว่าห้ามเกิน12ถ้าเกิน12ก็เอา12ไปลบ12ลบแล้วเหลือเอา12ลบ ห้ามเกิน12ถ้าเกิดว่าบวกกันแล้ว3ฐานฐานวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเนี่ยเอาเราตั้งเรียงลงมาเลยแล้วถ้ามันเกินก็เอา12ไปลบ ตรงนี้จะทำเป็นกราฟแล้วตรงนี้ถ้าเรามีช่องเนี่ยเรา เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะเราสามารถนับตรงนี้ได้เลยตรงนี้กราฟชีวิตเนี่ยสามารถเอามาดูเป็นกราฟชีวิตของแต่ละคนได้เลยนะนี่อันนี้เราของแผ่นเปล่าๆนะลองถ่ายซิเราเดี๋ยวเราไว้ตรงใต้คลิปท้ายคลิปนะสามารถเอาไอ้ที่เราลบบวกลบคูณหารไปเนี่ยค่ะไปใส่แต่ละช่องได้เลยแล้วสามารถดูได้เลยว่า ตรงนี้มันจะมีบอกเลยว่าชีวิตจะเป็นยังไงมันบอกได้อีกอย่างหนึ่งนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะตรงนี้การนับเดือนโชคให้นับเดือนธันวาเป็นเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนะธันวาเลยนะของเขาเห็นไหมเนี่ยของเขานับแล้วเห็นไหมตรงนี้เดือนธันวา เรามาดูเลขที่มันเหมือนกันเลขที่มันเหมือนกันจับคู่คือ12มันมี12อยู่2ตัวเห็นไหมตรงนี้ เนี่ย12ตรงกับ12แล้วเลขที่มันเหมือนคือจะเอาเลขที่มันเหมือนกันมานับเดือนแล้วเป็นเดือนโชคของเขามี2อันที่มันเหมือนกันคือมีเลข12 2อันเห็นไหม12กับ12และอีกอันหนึ่งคือเลข6 6กับ6ตรงกันเห็นไหมถ้าอย่างนั้น เราก็มาดูนับเดือนที่มันเลขเหมือนกันเนี่ยตรงนั้นคือเดือน ถ้ามันมีหลายตัวก็คือนับเลขที่เหมือนกันนะบางอันก็เหมือนกัน3บางอันเหมือนกันแค่2บางถ้าไม่มีต้องอย่างน้อยคือต้อง2ขึ้นไป2 3เนี่ยตรงนั้นเนี่ยคือเดือนโชคและเดือนโชคนะถ้ามันเลขสูงมันเนี่ยอัตราการที่ได้เนี่ยมันจะการเสี่ยงโชคเนี่ยคือได้มากกว่าคืออย่างเราเนี่ยของอันนี้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆของเรานะเราตรงของเราเดือนโชคของเรามันเราเดือนธันวาเราตรงที่ตรงวันตรงเลข11แต่น้องคนนี้เขาได้12นะได้เยอะกว่าเราอีกของเราเลข11ของเราเดือนธันวาเราถูกลอตเตอรี่ก็คือรางวัลที่5ก็เดือนธันวาเดือนธันวากับกันยาของเรามันมี2เดือนเราดูเดือนโชคเราได้แค่2เดือนไอเดือนต่ำๆที่ต่ำจากเลขนี้มาเนี่ยมันไม่ได้เห็นไหมตรงนี้เขาจะแยกเห็นไหมในตรงแยกเห็นไหม เนี่ย จากเลข5ลงมานี่คือตกภูมินรกตกภูมินรกคือ มันก็ไม่ได้มากหรอกมันได้น้อยแล้วอยู่ที่ว่ากราฟชีวิตเนี่ยเรามาดูอีกทีเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะว่า มันคืออะไรภูมิมนุษย์คือเลขตรงนี้เลขอะไรล่ะ เลข8กับเลข5เลข8เลข5คือภูมิมนุษย์ภูมิสวรรค์นี่คือเลข8ถึงเลข12เพราะฉะนั้นถ้าได้เลขใหญ่ๆตรงนี้คือได้เยอะได้เยอะได้สูงอะได้คือจะได้ ถ้าเกิดถูกก็จะถูกเยอะหน่อยอะนะแล้วเรามาดูอีกทีนึงถ้าอย่างนั้นของน้องคนนี้นะของน้องคนนี้เนี่ยเดือนโชคเขาได้เลข12เราก็นับธันวาเป็นเดือนแรกเลยนะธันวาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานี่ไหมเห็นไหมมันมี12เดือนแล้วเรามาดูเลขของเขาเหมือนกันว่าเลข12ก็ตกเดือนไหนมั่งดูเลข12ก่อนนะเลข12ธันวานี่นะธันวาแล้วก็สิงหาเห็นไหมเราไล่เดือนตรงนี้คือไม่ใช่ตรงนี้คืออะไรวะ ธันวาตรงนี้เราก็เขียนแล้วนะธันวาแล้วนับไปแล้วแล้วเลข12อีกตัวหนึ่งเราก็ไล่ไปเลยธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา นี่เลย สิงหาคมน้องคนนี้เดือนโชคคือได้อะไรรู้ไหมเดือนธันวาแล้วก็สิงหาคมสิงหาเพราะฉะนั้น และอีกตัวนึงนี่ไอ้ตรงนี้มันค่อนข้างต่ำนะบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้อย่างเราเราไม่ได้นะรู้ไหมนับเลยไหมอันนี้ธันวามกรานี่ธันวามกราตรงนี้กุมภาเห็นมาเลข6ของเขาอีกตัวนึงคือเดือนกุมภา กุมภาพันธ์นะเลข16ธันวามกรากุมภามีนาเมษา กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา นี่นะ เห็นไหมของน้องคนนี้เขาได้อยู่ได้ประมาณ4เดือนแต่ว่าเดือนที่ได้สูงคืออัตราที่ว่า มันได้แน่นอนนะคือเดือนอะไรรู้ไหมเดือนธันวากับเดือนเดือนธันวากับเดือนสิงหา นะเลข12ที่มันเหมือนกันเรานับแล้วนะธันวาเรานับเลขคือนับไล่เดือนไปเลยว่าธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาแล้วมานับเดือนว่ามันอยู่ตกตรงเลขอะไรนั่นคือเดือนโชคนะของเขานับแล้วธันวาเลข12มันเหมือนกันคือธันวาและอีกตัวหนึ่งคือสิงหาไล่ไปแล้วคือเดือนสิงหานะ แล้วอีกเลข6อ่ะตรงนี้มันได้น้อยได้ก็ได้ไม่มากคือกุมภานะ ธันวามกรากุมภาของเขาคือกุมภาแล้วก็เดือนพฤศจิกาเห็นไหมตรงนี้เลข6มันเหมือนกันดูเลขที่เหมือนกันบางครั้งก็เลขที่เหมือนกันมันจะมี3ตัว4ตัวอยู่ที่ว่าของแต่ละคนวันเดือนปีเกิดมันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกันเดือนเกิดปีเกิดมันไม่เหมือนกันก็เอาตรงอย่างที่เราบอกนี่แหละนับ3ฐานตรงนี้นะมาดูเห็นไหมมันก็จะได้แล้วอย่างน้องคนนี้เราทำให้แล้วเราทำให้เขา นี่เห็นไหม นี่นะฐานล่างนี่คืออายุเห็นไหมเราจะนับเริ่มต้นตั้งแต่อายุ13ไปเลย13 14 15แต่ละช่องเห็นไหมนับไล่อายุไปเลยจนถึง84อ่ะเนี่ยเราไล่ช่องเห็นไหม ตรงนี้เรามีไว้ท้ายคลิปนะถ้าจะปริ้นไว้ดูได้เลยเอาไปใช้ได้เลยนะเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องไปนั่นใหม่เพราะว่าเราเขียนไว้แล้วแล้วเราก็เอาช่องของแต่ละช่องเลขที่เรานับมาเนี่ย มันนับที่เรานับของมาแล้วมันอยู่แต่ละช่องช่องไหนของเขาเลข12ก็อยู่คือช่องแรกเลยเลขช่องที่2ก็ได้เลข3เห็นไหมเลข3ก็ไล่ไปเลยเนี่ยไล่แต่ละดวงที่เรานับไอ้ตรงนี้ไงเนี่ยไอ้ช่องแต่ละช่องที่เรานับเลขพวกเนี้ยเนี่ย มาใส่กราฟชีวิตแต่ละช่องไปเลยมันเราจะมีเลขบอกเห็นไหมว่าอยู่ตรงไหนเห็นนะ ตรงเนี้ยของน้องคนนี้วาสนาเขาตรงกับอะไรรู้ไหมความสุขเขาเป็นคนที่มีความสุขอ่ะคือตรงกับความสุขนะอยู่ในขั้นถึงสูงที่สุดเลยคือ12อ่ะ12ถือว่าดี วาสนาดีด้วยนะเนี่ยของคนเนี้ยเนี่ยวาสนาดีเพราะว่าอยู่ตรงเลข12สูงสุดเลยของเราเองอยู่แค่เลข8เองนะเห็นปะ แล้วช่อง2ของเขาเนี่ยช่อง2ก็ตรงมันอยู่ค่อนข้างต่ำสุดคืออะไรรู้ไหม หลักทรัพย์ เนี่ยเห็นไหมหลักทรัพย์ช่อง2คือเลขหลักทรัพย์หลักทรัพย์เขาตกตรงแค่เลขอะไรอะเลข3เลข3เองนะคือหลักทรัพย์ อาจจะหลักทรัพย์ตรงกับการงานหลักทรัพย์ตรงกับการงานนะเห็นไหมมันอยู่ตรงดูช่องบนด้วยแล้วก็มาดูช่องข้างๆเห็นไหมมันตรงกับอะไร หลักทรัพย์เขาตรงกับการงานคือเขาจะได้หลักได้ ซึ่งสร้างเนื้อสร้างตัวจากงานน่ะแต่ว่ามันได้ไม่มากนะเพราะอะไรรู้ไหมมันมาอยู่เลข3เลข3เนี่ย เลข3คือตรงกับหลักทรัพย์ส่วนเลขที่สูงของเขาคือเลข12เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะดูฐานอะไรรู้ไหมนี่ไง ความสุข ความสุขของเขาเขามีวาสนาตรงกับความสุขอะนะส่วนช่องอื่นนะช่องอื่นๆมันก็จะมีไล่ไปแต่ละช่องเนี่ยลองเราดูง่ายๆเนี่ยเห็นไหมมันตรงกับอะไรดูฐานบนก่อนดูฐานบนนี่นะ ว่ามันตรงกับอะไรแล้วมาดูฐานข้างๆอ่ะว่ามันตรงกับอะไรตรงกับจุดอะไรฐานข้างอ่ะฐานข้างๆเนี่ยเราจะมีรายละเอียดบอกไว้หมดทุกช่องเลยนะเอาเล่มเอาอันใหม่ดีกว่า อ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราจะมีเขียนแต่ละช่องไว้เลยนะเราได้ระบวกลบคูณหารแล้วเลขอะไรช่องที่1แล้วก็มาใส่ช่องที่1ตรงนี้เนี่ยค่ะช่องที่1อยู่เลขอะไรแล้วก็ใส่ช่อง2ของเราระบวกลบแล้วมันตรงกับเลขอะไรก็ใส่ไปแต่ละช่องเลยใส่ลงไปแต่ละช่องแล้วมานับแล้วมาดูฐานบนเห็นไหมฐานบนเนี่ยฐานบนมันจะมีบอกหมดเลยทุกตัวเห็นไหมฐานบนตรงกับอะไรแล้วดูฐานล่างตรงนี้ค่อนข้างแม่นค่อนข้างแม่นนะแต่ว่าเราไม่ได้ทำสถิติแต่ว่าเรามาดูจากตัวเราเองอะของเราเนี่ยเรามันอยู่ตรง วาสนามันอยู่ตรงเลข8เลข8แล้วมันตรงกับอะไรตรงกับการงานตรงกับการงานการที่เราจะได้ ตรงกับของเราตรงกับการงานแต่ของน้องเขาตรงกับความสุขของเราเนี่ยแล้วมันค่อนข้างแม่นนะการที่จะดูจากการงานเนี่ยคือดูว่า วาสนาตรงกับงานจริงๆการที่เราทำงานนะเราจะการที่เราจะสมัครงานตรงไหนเหมือนกันเราก็จะได้งานที่เงินเดือนมากกว่าคนทั่วๆไปเหมือนคนที่ว่าเรียนคือว่าจบมาพร้อมกันตอนเรา นี่นอกเรื่องนิดนึงนะยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างกราฟชีวิตเนี่ยมันก็ดูแม่นมันทายได้แม่นยำเหมือนกันเราดูว่า เรามีวาสนาตรงกับการงานดูสิตอนนั้นที่เราอยู่เมืองไทยนะอยู่เมืองไทยก็ทำงานบริษัท แถวสุขุมวิทน่ะสุขุมวิท63เป็น ตำแหน่งดีไซเนอร์นะแรกๆเลยเราก็ไม่ได้จบดีไซเนอร์เดี๋ยวว่าหลังเล่าประวัติหมอให้ฟังกันไหมเล่าประวัติแม่หมอให้ฟังว่ามายังไงดิ้นรนต่อสู้แต่ว่า ดิ้นรนต่อสู้นะกว่าจะได้สูงขึ้นมาคือว่าไงไหมดูจากดวงโหราศาสตร์ไทยอ่ะเรามีดาวมหาจักรดาวมหาจักรเนี่ยเราหมายถึงอะไร ต้องต่อสู้ดิ้นรนต้องสู้อดทนแล้วเราจะได้มาถ้างั้นเพื่อนๆไม่ต้องท้อนะเราก็ทุกคนนะมันจะต้องมาจากนับจากศูนย์ก่อนแล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาแต่มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะมีความพยายามมานะอดทนมานะอดทนเราจะ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้เลยนะ เราไม่ต้องกลัวเราสู้เราว่าเป็นคนเกิดวันอังคารแล้วคนที่เกิดวันอังคารน่ะจะเป็นอะไรรู้ไหมเราน้องทั่วๆไปลองเอาตรงนี้เอาไปดูได้แต่ละวันมันจะมีคนวันอังคารจะเป็นคนขยันขันแข็งกล้าไม่กลัวใคร นะเป็นคนที่ต่อสู้อ่ะดิ้นรนเราเป็นคนอย่างนี้เราคนมานะอดทนบางครั้งนะการที่เราจบ ตอนสมัยก่อนเนี่ยจบดีไซเนอร์ใหม่ๆเนี่ย เราไม่มีประสบการณ์เราทำงานที่ไหนเนี่ย หางานที่ไหนก็ หายากอ่ะเราก็ไม่รู้แหล่งสมัยก่อนเนี่ย export ของเมืองไทยเนี่ยส่งออกของเมืองไทยจะบูมมากเลยนะตอนหมายมันตั้ง20กว่าปีมาแล้วว่า30ปีมาแล้วอ่ะเนาะตอนนี้มันไม่ไปหมดไปจีนหมดแล้วนะ พวกส่งออกอะไรมันตรงนี้ค้าขายเมืองไทยค่อนข้างส่งออกเนี่ยค่อนข้างน้อยไปเมืองจีนหมดแล้วเพราะว่าเมืองจีนมันราคาถูกสมัยก่อนเราทำได้ไม่กี่ปีเองประมาณสัก10กว่าปีได้มั้งตอนนี้ก็คือ การส่งออกเนี่ยงานไม่ค่อยมีแล้วสมัยก่อน ส่งออก เราก็ทำงานอยู่ดีไซเนอร์คือเป็นทำงาน พวกออกแบบพวกเสื้อผ้าออกแบบพวก garment น่ะจะเป็นพวกเสื้อผ้าลายการ์ตูนของเด็กของโลโก้อะไรเนี่ยต้องออกแบบหมดเลยนะพวกโลโก้ของ tag ป้ายต่างๆเนี่ยเพราะว่าของเราเป็นบริษัทส่งออก ตอนนี้ นะตรงเนี้ยถึงบอกว่าเพื่อนๆนะไม่ต้องท้ออดทนต่อสู้ ดูเนี่ยเราเนี่ยอดทนต่อสู้มานะลำบากตอนจบใหม่ๆนะ ไปสมัครงานก็โดนเขาเอาเปรียบเขาเห็นเราทำเสื้อผ้าได้เย็บเสื้อผ้าได้ทำ pattern ได้เขาไม่ให้เราทำดีไซน์เลยนะให้เราไปนั่งเย็บผ้าหลอกเราให้มานั่งเย็บผ้าตัดเสื้อผ้า เราเรียนมาทางพวก ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วแล้วก็มาเรียนพวกดีไซเนอร์ โดนเอาเปรียบโดนอะไรสารพัดแต่เราไม่ท้อเราสู้บางทีโทรหาครูดีไซเนอร์ที่สอนดีไซน์นะอยากจะร้องไห้เลยโดนเอาเปรียบโดนอะไรนะ ครูเขาก็รู้ว่าเนี่ย เราเป็นคนที่มีความอดทนมากแล้วก็บอกว่าไงไม่ต้องกลัวเราอดทนเราสามารถไปได้ไปได้รอดนะเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่ออะไรดูนี่นะมาดูอะไรเนี่ยมาพูดเรื่องเอาไว้เดี๋ยว วันหลังเนี่ยจะมาเล่าเรื่อง ประวัติการเป็นมาว่าทำยังไงถึงได้มาอยู่อเมริกาต่อสู้ดิ้นรนขนาดไหนทำงานเมืองไทยอ่ะอยู่สบายๆนะแต่ว่าย้ายมาอยู่อเมริกามาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าลูกแหละ ถ้างั้นอยากให้ลูกได้เรียน เมืองไทยอะค่าเทอมแพงนะเรียนพวกเอกชนน่ะอยากได้ให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษเรียนเอกชนแพงมาก เนาะถ้างั้นก็ ไม่มีอะไรละค่ะเดี๋ยว ถ้ามีอะไรก็ถามมาได้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาอยากเรียนอยากรู้เรื่องอะไรถามมาเดี๋ยวเราจะตอบแล้วเราก็จะเอามาเนี่ยค่ะตั้งดวงดูตรงนี้เลยดูมาหมดแล้วค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะสอนยิปซีเดี๋ยวจะดูดวงทางยิปซีให้นะว่าเกิดแต่ละวันยิปซีเนี่ยมีอะไรบ้างนะก็เราก็เรียนมาหมดแล้วลายมือโง่เฮง โหราศาสตร์ไทย เนี่ยก็เรียนมาเยอะแต่ว่าหลักตรงนี้ที่เราสอนเนี่ย7ตัว4ฐานเนี่ยแม่นยำเราเรียนมาเยอะมากเลยนะหลายอย่าง โหราศาสตร์ไทยก็ดีแต่มันไม่ได้บอกว่ารายปีคุณเนี่ยคุณจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนมันไม่ได้บอกแต่ไอ้ตรง7ตัวตรงนี้มันบอกเลยว่าปีนี้อะไรจะเกิดขึ้น เราอะทำสถิติมาแล้วทำสถิติมาแล้วดูมาแล้วของตัวเองเราต้องรู้นี่อะไรเกิดขึ้นกับเราเราดูมาแล้วแล้วมันตรงแล้วนั้นเราจะไปดูของคนอื่นหรือจะไปสอนคนอื่นเราจะต้องทดสอบจากตัวเราเองก่อนว่ามันเป็นไปได้ไหมมันตรงแค่ไหนมันแม่นแค่ไหนก่อนที่เราจะไปบอกคนอื่นสอนคนอื่นเนาะแล้วถ้า ตรงนี้สามารถค่อยๆเรียนค่อยๆไปเลยค่ะแล้วสงสัยอะไรเนี่ยเรามีตำราเยอะแยะเลยทุกอย่างเลยเดี๋ยวเรา ถ่ายคลิปลงไปใต้คลิปให้ดูได้เลยจะส่งทั้งเล่มหรือว่าจะยังไงจะถ่ายทำเป็นเฉพาะคลิปหนังสือทั้งเล่มเลยเนี่ยถ้าสนใจบอกเราได้เลยเพราะว่าไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อหรืออะไรเราตรงนี้เราก็ได้จากอาจารย์ที่เรียนมากับอาจารย์ก็ ค่อนข้างแม่นแหละนะตอนเรียนกับอาจารย์มาอาจารย์ยังบอกเลย เราเรียน7ตัว4ฐานแล้วก็สอบมาแล้วอาจารย์บอกว่า คัมภีร์อาจารย์บอกว่าเนี่ยยังไปเรียนวิชาอื่นๆอีกไปเรียนทำไมแกน้อยใจแกก็ไม่รู้เราก็ต้องเรียนรู้ไว้ใช่ไหมรู้ไว้ให้มันรู้หลายๆศาสตร์รู้ไว้เรามาดูว่าตรงไหนเนี่ยมาตัดสินใจอีกทีว่าตรงไหนวิชาไหนเนี่ยมันแน่นอนมันแม่นยำก็เอาตรงนั้นแหละเป็นหลักเพราะตรงนั้นเราเรียนมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยอะไรหลายๆหลายๆอย่างเรียนมาครบหมดเลยลายมือก็เรียนมาแล้วแต่ตรงเนี้ย7ตัวเนี่ย4ฐานเนี่ยแม่นที่สุด ขอรับรองแม่นที่สุด เนี่ยค่ะขอรับประกันเลยเอาคอรับประกันเลยค่ะแม่นที่สุดแม่นจะได้บ้านได้รถมันบอกเลย จะเลิกจะลาพ่อแม่จะเจ็บป่วยจะอะไรมันบอกมันดูตรงนี้มันบอกได้ขอเพียงแต่ว่าวันเดือนปีเกิดตรงแล้วก็แม่นยำตรงได้มันแบบตรงเลยค่ะเนาะเดี๋ยววันหลังเรามาเล่าเรื่อง นะเดี๋ยววันหลังนะถ้าไม่เบื่อเดี๋ยวถ้าอยากเนี่ยเดี๋ยววันหลังจะเอา จะมาเล่าประวัติตัวเองว่าเป็นยังไงมายังไงนะ มาให้ดูอีกทีว่าเนี่ยดวงตรงนี้มันแม่นทุกอย่างไม่มีอะไรที่เป็นเหตุบังเอิญนะคะทุกอย่างเนี่ยถูกกำหนดมาแล้วมันเดินมาแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมมันเป็น step step อย่างนี้มันดิ้นรนแต่ถ้าคนเราดิ้นรนต่อสู้ไม่ท้อถอยทุกอย่างไปได้สำเร็จค่ะ นะคะอย่าลืมถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะเพื่อนๆรักทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะรักทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ